มวยคู่ค้ำของรายการศึกเพชรวิเศษนัดเงินล้านครับเก็บเงินได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่างชาติหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเมื่อสักครู่ ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพรวงศ์ครับกรรมการยอดเยี่ยมคนล่าสุดของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับมาดูสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ นักชกจากสิรินธรอุบลราชธานีครับวัยยี่สิบสามปีครับเจอกับเรืองเดชศักดิ์วิเชียรครับ วัยสิบแปดปี จาก สุราษฎร์ธานีครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สามครับปล่อยตัวมานี่อยู่ที่สถานเมืองเล็กครับยังต่อ ห้าสี่ ครับ มองอนาคตอีกแล้วครับท่านรูปร่างนี่เสียเปรียบแน่นอนครับฟันศอกซ้ายครับ สถานเมืองเล็ก รูปร่างเสียเปรียบแต่ว่าหัวใจใหญ่ครับวันนี้ต่อสองปอนด์ด้วยนะครับสถานเมืองเล็กมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ เรืองเดชมาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับมวยในสายศึกเดียวกันนะครับ วันนี้เรืองเดชเดินทางมาถึงแล้วครับ พร้อมที่จะขึ้นชั้นขึ้นลิฟต์เจอกับสถานเมืองเล็ก โยนเข่าซ้ายครับสถานเมืองเล็ก ต่อไม่แพ้นะครับเอาฟันศอกขวาครับพยายามใช้ความใหญ่ให้เกิดประโยชน์ครับกระทุ้งเข่าขวาเข้าไป ปาดละตีครับแต่ว่าสถานเมืองเล็กก็พยายามขวาง กรรมการลากมากลางเวทีครับต่อยครับหมัดขวานี้ไม่โดนครับเจอเข่าซ้ายของสถานเมืองเล็ก ตีซ้ายครับแข้งซ้ายเรืองเดชโอ้โหใหญ่เหลือเกินครับนี่ครับตีเข่าซ้าย เสียบขวาครับเรืองเดชครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่าเวลาเรืองเดชศักดิ์วิเชียรออกอาวุธนี่ มีเสียงเฮครับเพราะว่าสถานการณ์เป็นรองอยู่โอ้แข้งขวาขึ้นก้านคอเอากำปั้นขวาครับจ้วง สถานเมืองเล็กจ้วงหมัดซ้ายคืนเอาซ้ายตรงกำปั้นขวาครับกล้าแลกกล้าลุยครับหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้ว กรรมการแยกออกมา แทงเข่าซ้ายครับฟันศอกขวาครับ หนีบหมัดแล้วก็ตีเข่าซ้ายเสียบซ้ายโต้ครับเรืองเดชครับหมดยกที่สามครับ สู้กับมวยหัวใจใหญ่แล้วก็กระดูกมวยประสบการณ์มวยเป็นต่อแบบนี้ครับเรืองเดชต้องไม่กลัวครับ ถึงจะสู้ได้สนุก หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่คนนี้ครับสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ ต่อ สามหนึ่ง ครับ นี่เพิ่งจะโกอินเตอร์มานะครับไปสัมมนามวยไทย ที่ประเทศออสเตรเลียครับ นี่แหละครับถ้าเกิดไม่ชกมวยนี่ดูว่าชีวิตนี้จะได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือไม่ครับ โอ้โห เสียบซ้ายครับเรืองเดชครับ จับจับอืมแต่ตีได้น้อยไปหน่อยครับ ขวาง แทงเข่าขวาครับมีศอกมาครับชวัดเฉวียนครับ สถานเมืองเล็กพยายามตัดล่างครับไม่ได้เรืองเดชจับดีครับจับดีต้องตีให้ได้เอาตีเข่าซ้าย เสียบขวาครับเรืองเดชครับสถานเมืองเล็กฟันศอกแทงเข่าซ้าย ขวางครับขวางตีซ้ายครับโอ้โหแข็งแรงครับแข็งแรงครับ แข้งซ้ายครับ โอ้ยเจอศอกซ้ายครับ โอ้โห นี่แหละครับแกกล้าฟันครับแล้วไปเปิดหน้าด้วยครับโอ้โหแรกเลยครับเรืองเดชครับ ถ้าเกิดกลัวก็ไม่ดังละอัดเสียบท้ายครับ สถานเมืองเล็ก ฟันศอกซ้ายแทงเข่าซ้าย เรืองเดชตีเข่าขวาครับ วางซ้ายครับ เจอเข่าขวาของเรืองเดช กำปั้นซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหโต้หนักๆทั้งนั้นครับ สถานเมืองเล็ก กรรมการสัญญาครับแยกออกมา แข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายโต้กำปั้นซ้ายครับดูครับโอ้โหกลายเป็นสถานเมืองเล็กที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาเอาเสียบขวาสวยครับเรืองเดชงัดศอกซ้ายมาดีตีเข่าซ้ายได้ แต่ว่ากดแขนไว้ครับสถานเมืองเล็กเจอเข่าซ้ายของเรืองเดช ซ้ายมาครับ ต้องต่อเนื่องครับทำดีแล้วครับทำดีแล้วต้องทำต่อเนื่อง สถานเมืองเล็กเป็นฝ่ายเดินครับเดินต่อยครับล่าง เจอศอกขวาครับนี่ครับมีต่อยล่างสลับบนเสียบเข่าซ้ายครับ แล้วจังหวะขวางครับ ขวางเรืองเดชจับได้ครับตีเข่าขวาครับแต่ว่าไม่มีน้ำหนักครับ โอ้โหอาแล้วครับอืมได้ดอกหนึ่งครับก่อนจาก ต่อยซ้ายครับอือหือแล้วแทงซ้ายครับดูครับ กดแขนเจ้าเรืองเดชไว้ จริงๆแล้วต้องมวยสูงยาวกว่านะครับเป็นฝ่ายขวางครับดูครับแต่ว่ามวยตัวเล็กกว่ามั่นใจในกำลังแขนมากครับเนี่ยครับขวางแล้วก็ทุ้มเข่าครับ โอ้จังหวะช้าไปครับช้าอึดอัดไปหน่อยครับเรืองเดชครับ ทีเด็ดทีขาดนี่ มาไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาครับ เดินต่อครับต่อยลำตัวแข้งขวามาต่อยซ้ายลำตัวเจอเข่าซ้ายของเรืองเดชอ้าวดูครับปัดหัวทิ่มอีก แข้งซ้ายแข้งซ้ายโต้อ้าวหัวทิ่มอีกแล้วครับ หมดยกสี่ฮะ โอ้โหดูครับความมั่นอกมั่นใจของสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ ตลาดหลักทรัพย์นี่โอ้โห ต่อไกลยันสุราษฎร์แล้วครับ ถ้าเกิดอีสานก็ต่อไกลถึงอุบลแล้วครับ ต้องรวมหมัดแล้วครับมวยเข่ามาต่อยหมัดน้ำหนักเป็นยังไงครับงัดศอก ตีซ้ายฟันศอกขวาแทงซ้าย เสียบซ้ายมาดึงมานิดหน่อยแล้วแม่แทงไม่ได้ จังหวะนี้ไม่เป็นใจด้วยครับวันนี้เรืองเดชศักดิ์วิเชียรครับ อดีตแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของลุมพินีครับ เจอแข้งซ้ายครับ อือหือ แทงเข่าซ้ายดูครับกล้าขวางงัดศอกหมัด งัดศอกซ้าย โอ้โหดูครับ หัวทิ่มหัวตำไปเลยครับ อือหือนี่แข้งซ้าย นี่แหละครับมวยไทยครับไม่ว่าจะเล็กไม่ว่าจะใหญ่ครับ น้ำหนักครับเป็นตัวแปร อาวุธอย่างอื่นนี่มันสู้กันได้หมดครับนี่คือพิษสงอันร้ายกาจของคนไทยครับทั่วโลกยอมรับ พยายามจะต่อยหมัดครับเรืองเดชครับ สถานเมืองเล็กมั่นใจแล้วครับออกมาคุม หมัดหนึ่งสองสาม สถานการณ์ลำบากแล้วครับเรืองเดชครับปลายยกห้า ก็พยายามจะต่อยครับแต่ว่าสวมหมวกกันน็อกดีแล้วหมดยกที่ห้าครับ นี่แหละครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญครับ ซ้อมดีซ้อมถึงเตรียมตัวมาดีแก้ทางมวยเก่ง สัญญารัตนไพวงศ์ครับยศร้อยตำรวจเอกครับ กรรมการยอดเยี่ยมราชดำเนินคนล่าสุดรวบรวมคะแนน ชูมือไปที่สถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพครับชนะ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ครับธงชัยสินชัยและก็ไพฑูรย์ครับให้คะแนน ก็ไปสนุกกันต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะไปชมกันนะครับขอบคุณดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งนะครับโดยเฉพาะมวยตู้เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ไว้ใจวางใจผมก็กดดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งเชียร์มวยก็รวยได้ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ไลมอนปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านจะหมดไปนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามครับไฮไลท์คู่มันมวยไทย คู่มันมวยไทยสนับสนุนโดยดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งข้อมูลแม่นยำชั่งน้ำหนักราคาต่อรองสืบลึกสืบจริงทั้งราชดำเนินลุมพินีและมวยตู้ทุกช่องมั่นใจในคุณมวยตัวจริงมิสเตอร์ป๋องโทรดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งเชียร์มวยก็รวยได้ต้องดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งโอเรนเตนเพนสุดยอดนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีสีตอบโจทย์ทั้งทาภายนอกทาภายในสีคุณภาพต้องสีโอเรนเตนเพนสอบถาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม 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 มาตรฐานอุตสาหกรรม ไอ เอส โอ รองคู่เอกของรายการศึกเพชรวิเศษนัดเงินล้านครับเป็นล้านแรกของณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมาแต่ต้นปีทีเดียวครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่างชาติหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนครับเป็นการพบกันระหว่างมุมแดงรุ้งนารายณ์มรัตนบัณฑิตจากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ เจอกับทางด้านของหยกมรกตวสังประภัยครับ ลูกหลานจากแดนอีสานเหมือนกันครับแหมแข้งขวาบนครับปล่อยตัวยกที่สามมาครับตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่รุ้งนารายณ์ครับมวยรุ่นพี่ครับได้เปรียบ สองหนึ่ง ครับ หยกมรกตนี่กำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับวันนี้ถ้าเกิดผ่านได้แล้วโอ้โห มีมวยเอกขึ้นมาทำงานอีกหนึ่งคนครับ ทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นกรรมการนี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทอง เดินเข้าหาครับหยกมรกต สีเสื้อดีครับอ่าแทงเข่าซ้ายมา โอ้โหเสียบซ้ายครับ แล้วมีหลักเหลี่ยมมาช่วย ความหนุ่มความสดครับทางด้านของเจ้าหยกมรกต เข่าขวาครับดักไว้ วางแข้งขวาแทงเข่าซ้าย เสียบขวาครับเจอซ้ายโต้ แทงเข่าซ้ายครับโอ้ยฟันศอกขวาครับรุ้งนารายณ์เสียบเข่าซ้ายครับ หนีบบัตรไว้หนีบบัตรแล้วฟันศอกขวา กรรมการแยกออกมา แข้งขวาครับโอ้โหเต็มชายโครงครับ ลุยต่อครับหยกมรกตช้าไม่ได้ครับแทงเข่าซ้ายแทงซ้ายมา เสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับอ้าวได้สามเข่าครับผลักออกระวางแข้งขวาครับรุ้งนารายณ์ไม่ส้นไม่สู้ในครับวันนี้ ก็ชกในเกมที่ตัวเองถนัดครับ เกี่ยวแล้วแม่ปล่อยครับ อ้าวแข้งขวาครับ แทงเข่าซ้ายครับหยกมรกตรุ้งนารายณ์ตีเข่าซ้าย กรรมการอนันต์ครับแยกออกมาครับ โอ้แตกแล้วครับ เปลือกคิ้วด้านซ้ายครับเจอศอกขวาของรุ้งนารายณ์ ตัดล่าง ถีบขวา แล้วในตีไม่ได้เอาตีขวาครับรุ้งนารายณ์เด้งตีสู้ นี่แหละครับประสบการณ์มวยครับ แข้งขวาครับ แข้งขวาครับ โอ้ขวาครับ โอ้ยเดินเข้าไปเข้าร่องแข้งครับเตะมันเท้าดีเหลือเกินหมดยกที่สาม หยกมรกตวสังประภัยครับ พลตำรวจตรีวิชัยวสังประภัยวิชัยสังประภัยนะครับ ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพครับ ให้การสนับสนุน ยกนี้ปล่อยตัวมานี่ หกหนึ่ง ไปเลยครับ รุ้งนารายณ์ได้เปรียบครับ พยายามกระทุ้งเข่าครับหยกมรกต เจอแข้งขวาครับ กลายเป็นมวยงุ่มง่ามเลยจริงๆแล้วก็ออกอาวุธได้เร็วนะครับทางด้านของหยกมรกตนี่ เป็นมวยเข่าที่มีอาวุธเยอะแต่ว่าวันนี้นี่โอ้โห ไปเจอแข้งขวาครับ หลอกล่อวางแข้งซ้าย ขวาครับอ่าขวาไม่ใช่ซ้าย พอในปุ๊บก็ไล่ขาไว้ทำอะไรไม่เป็นแล้วครับไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับตอนนี้ทางด้านของหยกมรกตครับ แหมมันตื้อไปหมดเลยครับ ก็เห็นใจนักมวยแหละครับ บางทีบางครั้งนี่โอ้โหมันแพ้ทางกันจริงๆครับ ไม่รู้จะสู้ยังไงแหละครับ แต่ไอ้ครั้นจะไม่สู้ไม่เดินมันก็อ่า เดี๋ยวจะเสียของซะเปล่าครับก็ต้องเดินครับ ก็รู้ว่าเดินเข้าไปแล้วเจอปั้งแบบนี้ครับแหมดึงหลบไม่พ้นนี่ก้านคอครับ โอ้แล้ววันนี้นี่พอมันตื้อไปหมดนี่อาวุธอย่างอื่น ก็ไม่ได้ใช้งานครับมันคิดไม่ออกมันบอกไม่ถูกครับ พยายามจะงัดศอกครับหยกมรกต คืออาวุธนั้นน้อยกว่ารุ้งนารายณ์มรัตนบัณฑิตแน่นอน เดินเข้าไปเจอแข้งขวาอีก บนล็อกนั้นเงียบไปแล้วครับ เตะขวานี่ก็หลุด แข้งขวาครับ เจอถีบซ้ายไว้ แข้งขวาครับ แข้งขวาครับต่อย ก็พยายามหมัดเสี่ยงหมัดครับแต่ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพ ดูครับแข้งขวา เตะสิบครั้งเข้าสิบเอ็ดครั้งครับแบบนี้ แข้งซ้ายมาก็เก็บอาวุธได้ครับไม่ยอมให้ตัวเองเจ็บตัวครับรุ้งนารายณ์ คือไหนๆก็จะชนะก็ชนะแบบไม่ต้องเจ็บตัวครับ รักษาร่างกายไว้ต้องหากินอีกนาน ค่าตัวนี่ก็หกเจ็ดหมื่นนะครับอือหือเจอครับเจอแข้งขวาไอ้โอ้โหดูครับ อย่างที่ผมเรียนไปครับ เตะสิบครั้งเข้าสิบเอ็ดครั้ง โอ้โหดูครับมันยกบังไม่ทันครับ หมดยกสี่ครับ ยกห้า ไม่มีอะไรหวาดเสียวครับเดินมาให้เตะครับทางด้านของหยกมรกตวสังประภัยครับ เซียนมวยน่ะจ่ายตังกันแล้วครับ อนันต์เมฆสวรรค์ครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของ รุ้งนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับชนะคะแนนหยกมรกตวสังประภัยห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ด สมบูรณ์ประภาวงศ์อำนาจสายฉลาดและก็จิรวัฒน์อินเอี่ยมครับ